สวัสดีครับ อยู่กับช่องโจ้จำปาดงนะครับ สวัสดี FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม อยู่กับช่องโจ้จำปาดงนะครับ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผมไปดูนางรำกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ อยู่กับช่องโจ้จำปาดงกันนะครับผมใครมาแล้วช่วยติดตาม คลิปนี้กันด้วยนะครับ ช่วยติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผมอยู่กับช่องโจ้จำปาดงกันนะครับ
อาสาธุสาธุเด้อขอพร
อุ้ย
มา ไปละยาย ไปยาย
ไป
ไปเอาปลามาจากทางใดเจ้า
ไอ้กาปล่อยยัง
ไปแล้ว
ไปเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะหากล้องตัวเองไม่เจออยู่
หน้าสีหลังห้าบาท ไอ้ผัว บอกขอ
เปิดแล้ว
รำกี่เพลง
นั่งกี่เพลงกัน
เพลงเดียวก็ได้
ครับผมตอนนี้นะครับนางรำก็กำลังรำอย่างเมามันนะครับผมตอนนี้ ยายฮันนี่กำลังรำอย่างเมามันเลยตอนนี้นะครับ
ใช่ไหม
มันชัดเจนนะยัง
เอาเพลงเดียว
โอเค
โอเค
ว่า
เอาสองเพลงบอกเอาสองเพลงมันจึงได้8 นาทีว่าสันนะสอง
เอาเลยนะครับ
เอาสองเพลงจะได้8 นาทีว่าสัน
ใช่เพลงละ4 นาที8พอดี
บอก
ครับ
ไม่เปิดประตูเหรอ
กล้อง กล้องอยู่ไหนกล้อง
นี่อยู่นี่ก็ได้พี่
นิกกี้ไปอีกแล้วครับแขกรับเชิญ
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่ พ่อปาริจิตอุ้มชู ให้เฟื่องฟู
ครับอยู่กับช่องโจ้จำปาดงนะครับติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผมดูนางรำกันนะครับผม
ว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโล กา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร
ความรู้สึกว่าปวดแขนข้างที่ถือกล้อง
โอ้ยน้อ
โค้กมันไหลใส่มือครับ อ๋อโค้กไหลใส่มือ ก็เลยเลียเลย โอ้แต่ว่ามือที่ผมเห็นจับอะไรอยู่ตรงนั้นอยู่นะ
โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษา
ไม่ได้จับจับอะไร จับ ไอ้หมากเยี่ยวใส่ อ๋อประมาณนั้นแหละ
ขอบูชาขมาคุณ
อร่อยไหม จะดมจับต่อ
องค์ปู่ปาริจิตทานขอบนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาคู่พร้อมดอกพร้อมกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย
ล่าสุดนะท่านผู้ชมทุกท่านนะก็จะมีการรำนะฮะอันนี้คือนางรำที่เราเชิญคนมาได้
โอ้ยน้อ มีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเขาใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา
ทั้งหมดเท่านี้นะใน FC ท่านนะ น่าจะ9 คนใน FC ท่าน
รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่
9 คนนะ
หนูหมาตัวนั้น
สู้เอาไว้
ข้างบน
นั่นบนสู
รถแคปนะอันนี้รถสี่ประตู
งทานเอ๋ย
มีของมาส่งบ้านใคร
เจ้าเอ๋ย
มีของมาส่งบ้านใคร ของมาส่งบ้านใคร
น้ำแบบกล้องขึ้นไหมกล้องนี้ป้าไว้
ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ
แล้วฟันอ่ะ น้ำน้ำข้างหลัง
ให้ญาติธรรม
แปลกล้องขึ้นไหม
เอ้พี่ไนท์เนี่ยมันจะกวางเนี่ย
มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดน
ฮะ
เร็ว
สวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต่อมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงประทับทานองค์พระพ่อดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผ ผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแฮงรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกซา เทวดาก็ได้ยอง ปอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋
สวัสดีครับวันนี้เราไปอัปเดตบ้านพี่หนึ่งสวัสดีครับอยู่กับช่องโจ้จับปาดงนะครับผมสวัสดี
ย
FC ทุกท่านนะครับผมมีของอะไรมาส่งบ้านพี่หนึ่งเมเดย์กันนะครับผม FC ทุกท่านนะครับผม กับประกาศล่าสุดกันนะครับผมอยู่กับช่อง โจ้จับปาดงกันนะครับผมใครเข้ามาแล้วช่วยติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ
นี่มันระบบกวาดลมก็หน่อย โอ้โห โอ้โหรถดำคันนี้น่าซื้อ
เคยกลับอยู่โคก
แต่ว่า
ของนาจำปาดงนะครับสวัสดี FC นะรักทุกท่านกันนะครับผม
โอ้สองคนเลยบอก
ที่มีของมาส่งบ้านพี่หนึ่งล่าสุดนะครับ สวัสดีค่ะน้องนิกกี้ สวัสดี FC น่ารักทุกท่านนะครับมีของมาส่งบ้านพี่หนึ่งเมเดียกันนะครับผม ล่าสุดกันนะครับผม เฮ้ย
อะไรพี่โจ้โดนวัดใส่อะ
ไหนนิกกี้ทำอะไรพี่นี่
โดนนิกกี้วัดใส่ แล้วไปเล่นไปหยอกมันแรงนะ
ก็ เพิ่นกำลัง
ทีมสั่งมาแล้วนะครับ
เอาปูนที่ผสมเสร็จแล้วเทลงไปในบ่อ
ดินนะครับเทลงไปในบ่อนะครับ FC ที่นะครับอยู่กับช่อง ช่วยจะปาดนะครับสวัสดี FC ที่นะครับผมอยู่กับช่องโจ้ โฆษณาจะปาดนะครับมีอะไรมาส่งบ้างที่หนึ่งเมเดียกันนะครับคือบริการอยู่พวกนาจำปาดนะครับ ติดตามคลิปนี้กันได้เลยนะครับผม FC ที่ท่านนะครับขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกท่านกันนะครับ อยู่ช่องโจ้จำปาดนะครับ
ก็จะไม่วาง
คือการอยู่พวกนนาจำปาดงนะครับคือเป็นระบบกวาด ที่โลนนะครับก็คือ บริการกันนะครับ
ฝนตก เขาก็เลยยกฝาสูงขึ้น เป็นตู้คอนเทนเนอร์ลอยขึ้นมา เพื่อเวลาฝนตกน้ำมันจะได้ไม่เข้า นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็สามารถเป็น
แต่อยู่พวกน่าจะไปนะสวัสดี FC ครับทุกท่านทุกคนนะครับอยู่กับช่องโจจะปาดงนะครับอยู่กับช่องโจ
เทใช่ไหมมันจะเปลืองปูน
อยู่กับช่องโจจะปาดนะครับผมใครเข้ามาแล้วช่วยติดตามคลิปกันด้วยนะครับฝากติดตามคลิปนี้หนึ่งด้วยนะครับผม
เขาก็เลยเท ตอนที่อยู่กองตู้คอนเทนเนอร์ของพี่เน่งวางไว้กับพื้นเอาแค่หินบล็อก มารองเอาไว้เฉยๆ เอาหินบล็อกมาวางไว้เฉยๆวางเอาไว้กับพื้นดินเวลาฝนตกมันก็กระเด็นเข้าไป นะเพิ่นก็เลยทำแบบนี้นะเพื่อป้องกันไม่ให้มันเลอะ โอ้ ในที่สุดก็ทำเสร็จใน FC เร็วมาก
สวัสดีนะครับผมอยู่กับส้นโจ้จะปาดงนะครับ สวัสดี FC ในร้านทุกท่านนะครับผมอยู่กับส้นโจ้ จะปาดงนะครับผมใครเข้ามาแล้วก็ช่วยติดตามคลิปนี้กันด้วยครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม